พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือวิญญาณกับเนื้อหนัง ต่อล้อต่อเถียงกันผ่านทางจิตใจ พอจิตใจนั้นได้รับการบังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และรู้พระวจนะคำความจริงแล้วจิตใจจากที่ดาดดื่นกับบาปได้อย่างสนุกสนานกลับกลายเป็นมีการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเนื้อหนังกับพระวิญญาณ จิตใจจึงต้องเลือกว่าจะเชื่อฟังหรือจะไม่เชื่อฟัง สิ่งนี้เรียกว่าเจตจำนงเสรีซึ่งดวงอาทิตย์ไม่มี แต่เราดันมีเพราะว่าพระเจ้าปั้นเราจากดินเรามีเรือนกายเป็นเรือนดินอาเมน และพระองค์เป่าวิญญาณเข้าไปในดินนั้น เราจึงเป็นดินที่มีมโนธรรมและมีความคิดและมีการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า แปลว่าโลกที่มันเชื่อมระหว่างดินกับโลกที่เชื่อมระหว่างวิญญาณของพระเจ้า คือจิตใจหรือปัจเจกบุคคลตัวตนของเราว่าเราจะเลือกเชื่อ ตามที่พระเจ้าพูดหรือเราจะเลือกเชื่อตามกายดินนั้น ถ้าเราเลือกเชื่อตามกายดินนั้นก็จะนำไปสู่ความเน่าเปื่อยและความตายแต่ถ้าจิตใจของเรานั้นเชื่อฟังพระเจ้าและไม่ล่อลวงตัวเองไปสู่ความตาย จิตใจของเราก็จะนำเราไปสู่ชีวิตถ้าจิตใจของเราเลือกเชื่อทางของผีร่างกายเราและจิตวิญญาณเราจะตาย แต่เวลาที่เราฟังข่าวประเสริฐและเราตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าใครเป็นคนฟังข่าวประเสริฐครับ เวลาคนพูดข่าวประเสริฐวิญญาณคุณฟังหรือว่าจิตวิญญาณคุณฟัง จิตวิญญาณและจิตใจเป็นคนฟังใช่ไหม แล้วจิตใจคุณตัดสินใจเชื่อไหม พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อท่านสารภาพด้วยปากและเชื่อใน นั่นหมายความว่าปากเป็นเพียงแค่การพงาบอธิษฐานรับเชื่อเท่านั้นแต่ถ้าใจไม่เชื่อก็ไม่รอด เพราะว่าปากที่พงาบออกมาว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปขอรับพระเยซูคริสต์เชื่อว่าพระองค์ตายบนไม้กางเขนเพื่อข้าและเป็นขึ้นมาในวันที่3ปากที่พงาบคำนั้นต้องเป็นสิ่งที่ล้นออกมาจากจิตใจที่เชื่อ แปลว่าจิตใจที่ตัดสินใจเชื่อและรับพระเมตตาคุณนั้นนำตัวเองเข้าสู่ความรอดนิรันดร์ และทำให้ร่างกายของเขานั้นจะได้รับร่างกายใหม่ในวันที่เป็นขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งใครที่เข้าใจปรบมือดังๆ